สวัสดีค่ะ เมนูเย็นนี้ก็พาทำผัดหมี่นะคะ เราจะเจียวกระเทียมก่อนค่ะ พอกระเทียมได้ที่ก็ตักขึ้นพักไว้นะคะ จากนั้นก็เจียวไข่ค่ะ เจียวแค่พอนุ่มๆนะคะ ส่วนผสมเครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำ น้ำปลา เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ พอน้ำเดือดก็เติมผงปรุงรสลงไปนิดนึงนะคะ จากนั้นใส่เส้นหมี่ขาวที่แช่น้ำไว้แล้วนะคะ แวะมาตำส้มตำแป๊บหนึ่งค่ะ ผัดเส้นต่อค่ะ พอเส้นสุกน้ำแห้งแล้วนะคะ ก็เติมถั่วงอก กุ้ยช่ายค่ะ เติมไข่ที่เจียวไว้ แล้วก็กระเทียมที่เราเจียวไว้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ กลับมาส้มตำต่อนะคะ ผัดหมี่กับส้มตำเข้ากันค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ